เรื่องราวน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นบนเกาะโกกุมง ที่แปลว่าเกาะประตูคุก เพราะเคยถูกใช้เป็นสถานที่กักขังนักโทษอุกฉกรรจ์รวมทั้งโจรสลัดป่าเถื่อน ไปเกาะโกกุมงให้ฉันด้วย พวกน้องสาวจะถูกฆ่า ลูกพี่ลูกน้องของฉันจะ คำพูดวาระสุดท้ายจากเพื่อนร่วมรบของคินดาอิจิโคสุเกะ ทำให้เขาต้องเดินทางมายังเกาะแห่งนี้ และต้องพบกับคดีฆาตกรรมสยดสยองที่เป็นศพหญิงสาวในสภาพพิลึกพิลั่นถูกแขวนห้อยหัวลงจากต้นไม้ ดวงตาเหลือกค้างเป็นประกายราวกับจะหัวเราะเยาะทุกคน คินดาอิจิจะทำอย่างไรเพื่อไขปริศนาซ่อนเงื่อนบนเกาะกลางทะเลบ้าคลั่งแห่งนี้ ติดตามเรื่องราวต่อได้จากคดีฆาตกรรมบนเกาะโกกุมง